เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่เราไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน ก็ยังรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่เดิม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast ความลับอาจไม่ได้อยู่ที่การทำงานให้หนักขึ้น แต่อยู่ที่การทำงานให้ลึกขึ้น ลึกลงไปในระดับของจิตใต้สำนึก ที่ซึ่งพิมพ์เขียวแห่งความมั่งคั่งของเราถูกเขียนเอาไว้ ตลอด ห้า บทต่อจากนี้ เราจะพากันออกเดินทาง เพื่อเข้าไปอ่านพิมพ์เขียวเดิมที่กำลังควบคุมชีวิตเราอยู่ เรียนรู้วิธีเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล และค้นพบเทคนิคการสะกดจิตตัวเอง เพื่อเขียนพิมพ์เขียวฉบับใหม่ขึ้นมา พร้อมกับรื้อถอนความเชื่อเก่าๆ ที่คอยฉุดรั้งเราไว้ นี่คือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนสถานะของเราจากคนวิ่งไล่ตามเงิน สู่การเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มต้นสร้างความจริงบทใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ บทที่หนึ่ง พิมพ์เขียวเดิมที่กักขังเราไว้ ทำไมการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาจึงไม่ยั่งยืน เคยรู้สึกไหมคะ ว่าไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินมากแค่ไหน อ่านหนังสือ เข้าสัมมนา ตั้งเป้าหมายอย่างดี แต่สุดท้ายชีวิตก็ดูเหมือนจะวนกลับมาที่จุดเดิม หรือดีขึ้นเพียงเล็กน้อย แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเก่า ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่ว่าเราพยายามไม่มากพอนะคะ แต่มันเป็นเพราะเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ทรงพลังกว่าความตั้งใจของเราหลายเท่า สิ่งนั้นคือ พิมพ์เขียวทางการเงิน ที่ถูกเขียนและติดตั้งลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก ลองนึกภาพตามนะคะ จิตใต้สำนึกของเราก็เหมือนผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ และทุกๆคำพูด ทุกๆประสบการณ์ ทุกๆทัศนคติเกี่ยวกับเงินที่เราเคยได้ยิน ได้ฟังจากคนรอบข้าง พ่อแม่ สังคม มันคือเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกฝังลงไป เงินทองเป็นของหายาก คนรวยต้องทำงานหนัก เราต้องประหยัดอดออม หรือแม้กระทั่ง เงินคือต้นตอของปัญหา เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้เติบโตกลายเป็นโครงข่ายรากที่หยั่งลึก กลายเป็นพิมพ์เขียวที่กำหนดทุกอย่าง ในทางวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้เรียกว่า โครงข่ายประสาท หรือ neural pathways ที่แข็งแรงมากๆ สมองของเราถูกออกแบบมาให้อนุรักษ์พลังงาน มันจะเลือกใช้เส้นทางที่คุ้นเคยที่สุดเสมอ เพราะมันง่ายและปลอดภัย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะสร้างเส้นทางใหม่ๆ เช่น การคิดแบบคนมั่งคั่ง สมองจะต่อต้าน มันจะดึงเรากลับไปสู่เส้นทางเดิมที่มันคุ้นเคย นี่คือเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงมันถึงยากเย็นนัก และในมิติของพลังงาน พิมพ์เขียวนี้กำลังส่งแรงสั่นสะเทือน หรือไวเบรชั่นออกไปจากตัวเราตลอดเวลา ถ้าพิมพ์เขียวของเราเต็มไปด้วยความขาดแคลน ความกังวล เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกขาดแคลนและกังวลเข้ามาในชีวิต มันเป็นไปตามกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างตรงไปตรงมา เหมือนคนที่พยายามจะเก็บเงิน แต่ลึกๆแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องให้เสียเงิน สุดท้ายก็มักจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้ต้องควักเงินก้อนนั้นออกไปเสมอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์จากพิมพ์เขียวที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แต่คือการกลับเข้าไปทำความเข้าใจ และยอมรับว่าเรามีพิมพ์เขียวนี้อยู่ บทที่ สอง เชื่อมต่อกับสถาปนิกจักรวาล การปรับจูนพลังงานสู่คลื่นความมั่งคั่ง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามีพิมพ์เขียวเดิมทำงานอยู่ คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเขียนมันขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามให้มากขึ้น แต่อยู่ที่การเชื่อมต่อให้ลึกซึ้งกว่าเดิม ลองจินตนาการว่าจักรวาลนี้ คือสนามพลังงานขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด ความมั่งคั่ง ความรัก ความสุข สุขภาพที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่ในรูปแบบของคลื่นพลังงาน หรือ frequency ที่แตกต่างกันไป มันเหมือนสถานีวิทยุที่มีอยู่แล้วนับล้านสถานี รอแค่ให้เราจูนคลื่นให้ตรง หน้าที่ของเราไม่ใช่การสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่คือการปรับจูนพลังงานของตัวเราเอง ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วในจักรวาล แล้วเราจะปรับจูนได้อย่างไร ขั้นตอนแรกที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุด คือการสร้างความสงบภายใน ในแต่ละวันจิตใจของเราวุ่นวายอยู่กับความคิดเป็นหมื่นเป็นแสนเรื่อง ความวุ่นวายนี้ทำให้พลังงานของเราสั่นกระเพื่อม และไม่นิ่งพอที่จะรับรู้ถึงพลังงานที่ละเอียดอ่อนกว่าได้ ลองหาเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีในแต่ละวัน นั่งนิ่ง ๆ หลับตาลง แล้วเพียงแค่สังเกตลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องพยายามหยุดความคิด แค่ปล่อยให้มันลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า สภาวะนี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง coherence หรือความสอดคล้องกลมเกลียวกัน ระหว่างคลื่นสมองและคลื่นหัวใจ เมื่อภายในของเราสงบนิ่ง เราจะเริ่มได้ยินเสียงที่แผ่วเบาของจักรวาล สิ่งที่เป็นตัวขวางกั้นที่ใหญ่ที่สุด คือความรู้สึกขาดแคลนที่เราคุ้นเคย ความรู้สึกนี้มันสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ตรงกันข้ามกับความมั่งคั่งอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเราต้องค่อยๆ เปลี่ยนจุดโฟกัส แทนที่จะมองหาสิ่งที่ยังไม่มี ให้เราเริ่มต้นมองหาสิ่งที่มีอยู่แล้วในตอนนี้ แล้วรู้สึกขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณอากาศที่เราหายใจ ขอบคุณอาหารมื้อนี้ ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ความรู้สึกขอบคุณนี่แหละค่ะ คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดสิ่งดีๆ มันคือการบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับ อาจจะลองใช้เวลาเดินในสวน สัมผัสพื้นดินด้วยเท้าเปล่า หรือฟังเพลงที่มีคลื่นความถี่เฉพาะ เช่น Solfeggio Frequencies สิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับพลังงานของเรา ปรับจูนเครื่องรับสัญญาณภายในของเรา ให้พร้อมรับพิมพ์เขียวแห่งความมั่งคั่ง ที่สถาปนิกจักรวาลพร้อมจะมอบกับเราเสมอ บทที่ สาม ภาษาของจิตใต้สำนึก เทคนิคการสะกดจิตตัวเองเพื่อเขียนพิมพ์เขียวใหม่ ตอนนี้เครื่องรับสัญญาณของเราพร้อมแล้ว เราปรับจูนคลื่นให้ตรงกับจักรวาลแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะเริ่มออกอากาศ หรือส่งพิมพ์เขียวใหม่ที่เราต้องการลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจคือ จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจภาษาของเหตุผล เราจะไปบอกเขาว่า ฉันอยากรวยนะ เพราะมีเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะไม่รับฟัง ภาษาที่จิตใต้สำนึกเข้าใจ คือภาษาของภาพและความรู้สึก นี่คือหัวใจหลักของการสะกดจิตตัวเอง คือการสื่อสารกับเขาด้วยภาษาที่เขาเข้าใจ เทคนิคแรกที่เราจะใช้ เรียกว่า Cosmic Visualization หรือการสร้างภาพในใจโดยใช้พลังจักรวาล มันไม่ใช่แค่การจินตนาการลอยๆ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น ให้เราเริ่มต้นด้วยการนั่งในที่สงบ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการว่ามีลำแสงสีทองแห่งพลังงาน จากใจกลางจักรวาล ไหลผ่านกลางกระหม่อมของเรา อาบไหลไปทั่วทั้งร่างกาย ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และทรงพลัง เมื่อเรารู้สึกเชื่อมต่อแล้ว ให้เราเริ่มสร้างภาพชีวิตที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่ภาพว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แต่เป็นภาพว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อเรามั่งคั่งแล้ว เห็นตัวเองตื่นนอนขึ้นมาด้วยความรู้สึกแบบไหน เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก สัมผัสกับสิ่งของที่เราได้มา ได้กลิ่น ได้ยินเสียง ที่สำคัญที่สุดคือ ดึงความรู้สึกของการมีสิ่งนั้นแล้วมาไว้ที่ปัจจุบัน รู้สึกถึงความสุข ความอิ่มเอมใจ ความอิสระ ความรู้สึกขอบคุณ ให้มันท่วมท้นอยู่ในหัวใจของเรา ความรู้สึกที่เข้มข้นนี้ คือตราประทับที่ปั๊มภาพนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกโดยตรง อีกเครื่องมือหนึ่งคือ ประโยคสะกดจิต หรือ affirmations แต่ไม่ใช่การท่องจำประโยคสวยหรูแบบนกแก้วนกขุนทองนะคะ ประโยคที่ทรงพลังต้องถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีหลักการ หนึ่ง ต้องเป็นประโยคปัจจุบันกาล เหมือนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว เช่น ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ไม่ใช่ ฉันจะรวย สอง ต้องใช้ภาษาที่สร้างพลังและความรู้สึก เงินทองไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่องจากทุกทิศทาง และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดต้องพูดประโยคนี้ในขณะที่เราอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย เช่น ตอนก่อนนอนหรือตอนตื่นนอนใหม่ๆ ช่วงเวลานั้นคลื่นสมองของเราจะอยู่ในระดับอัลฟา ซึ่งเป็นประตูสู่จิตใต้สำนึกที่เปิดกว้างที่สุด การทำเช่นนี้ซ้ำๆ ก็เหมือนการเขียนโปรแกรมทับลงไปบนพิมพ์เขียวเก่า สร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกความจริงชุดใหม่ที่เราคู่ควร บทที่สี่ รื้อถอนโครงสร้างเก่า การสลายความเชื่อที่จำกัดทางการเงิน การสร้างบ้านหลังใหม่ที่สวยงามจะไม่มั่นคงเลย ถ้าเราสร้างมันทับลงบนฐานรากของบ้านหลังเก่าที่ผุพัง เช่นเดียวกันค่ะ การโปรแกรมพิมพ์เขียวแห่งความมั่งคั่งลงไป จะไม่ได้ผลเต็มที่ หากเรายังไม่ได้รื้อถอนโครงสร้างความเชื่อเก่าๆ ที่จำกัดเราเอาไว้ ความเชื่อเหล่านี้มันซ่อนตัวอยู่เงียบๆในจิตใต้สำนึก คอยบงการการตัดสินใจและการกระทำของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองถามตัวเองด้วยความอ่อนโยนนะคะ เรามีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเงินบ้าง ลองเขียนมันออกมาทั้งหมดโดยไม่ต้องตัดสิน เงินเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเรารวยเพื่อนจะหายไป คนรวยต้องเป็นคนเห็นแก่ตัว เราเกิดมาจนก็ต้องจนต่อไป เราไม่เก่งพอที่จะหาเงินเยอะๆได้ ความเชื่อเหล่านี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่คอยดึงรั้งเราไว้ เมื่อเราระบุได้แล้วว่าโซ่ของเราคือเส้นไหน ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มทำลายมัน ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม เรามีเทคนิคที่เรียกว่า pattern breaking หรือการทลายรูปแบบเดิม มันคือการจงใจทำสิ่งเล็กๆ ที่ขัดแย้งกับความเชื่อเก่าของเรา ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเชื่อว่าเงินทองเป็นของหายาก ลองฝึกใช้เงินไปกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดูบ้าง เช่น การซื้อกาแฟดีๆ สักแก้ว แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ เสมอ การกระทำเล็กๆ นี้มันเหมือนการส่งสัญญาณไปบอกสมองว่า เฮ้ย ความเชื่อเดิมมันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะ มันจะค่อยๆทำให้โครงข่ายประสาทเก่าอ่อนแอลง และในมิติของพลังงาน เราสามารถใช้พลังจากจักรวาลเข้ามาช่วยชำระล้างได้ ลองหลับตา นึกถึงความเชื่อที่จำกัดนั้น ว่ามันเป็นเหมือนก้อนพลังงานสีเทาๆ ทึบๆ ที่เกาะอยู่ในร่างกายเรา อาจจะที่หน้าอกหรือที่ท้อง จากนั้นจินตนาการถึงลำแสงสีม่วง หรือสีขาวสว่างจากจักรวาล ไหลเข้ามาสู่ร่างกาย แล้วค่อยๆเข้าไปสลายก้อนพลังงานสีเทานั้น จนมันจางหายไป เหลือไว้เพียงความรู้สึกโปร่ง โล่ง และเบาสบาย เราอาจจะใช้เทคนิคง่ายๆ อย่างโฮโอโปโนโปโน ซึ่งเป็นการกล่าวคำสี่ประโยคกับตัวเอง ฉันขอโทษ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันขอบคุณ และฉันรักเธอ เพื่อเคลียร์พลังงานลบที่ติดค้างอยู่กับความเชื่อนั้น การรื้อถอนนี้อาจจะต้องทำซ้ำๆ เหมือนการถอนรากของวัชพืช แต่ทุกครั้งที่เราทำ เรากำลังสร้างพื้นที่ว่าง เพื่อให้เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง ได้เติบโตอย่างแท้จริง บทที่ ห้า ใช้ชีวิตด้วยพิมพ์เขียวใหม่ การบูรณาการจิตเศรษฐีเข้ากับชีวิตประจำวัน การเดินทางของเราใกล้จะมาถึงบทสรุปแล้วนะคะ เราได้ทำความเข้าใจพิมพ์เขียวเก่า ได้เรียนรู้วิธีเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล ได้เครื่องมือในการเขียนพิมพ์เขียวใหม่ และได้รื้อถอนโครงสร้างความเชื่อเดิมๆ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ยั่งยืน คือบทสุดท้ายนี้ นั่นคือการใช้ชีวิตด้วยพิมพ์เขียวใหม่ การบูรณาการจิตเศรษฐีให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นคนคนนั้นแล้ว ไม่ใช่แค่ทำตามเทคนิคเป็นครั้งคราว มันคือการเปลี่ยนจากการทำ doing ไปสู่การเป็น being คำถามที่เราต้องถามตัวเองในทุกๆวันคือ ถ้าฉันเป็นคนคนนั้นแล้ว คนที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์จากภายใน เขาจะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร และตัดสินใจอย่างไรในสถานการณ์นี้ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า embody universal energy คือการใช้ชีวิต การกระทำ การตัดสินใจ โดยมีพลังงานของตัวตนใหม่เป็นฐาน เวลาเราจะใช้เงิน เราไม่ได้ใช้จากความกลัวว่ามันจะหมด แต่ใช้จากความรู้สึกขอบคุณ และความเชื่อมั่นว่ามันจะไหลกลับคืนมา
เวลาเรามองหาโอกาส เราไม่ได้มองจากความขาดแคลน แต่มองด้วยสายตาที่เชื่อว่า โอกาสดีๆ มีอยู่รอบตัวเราเสมอ การกระทำของเราจะสอดคล้องกับพิมพ์เขียวใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก คือการมองหาหลักฐานชิ้นเล็กๆ small evidences ในแต่ละวัน จิตใต้สำนึกของเราต้องการการยืนยันว่า สิ่งที่เราโปรแกรมเข้าไปนั้นมันกำลังได้ผล ให้เราฝึกเป็นนักสังเกต มองหาหลักฐานที่บ่งชี้ว่า ความมั่งคั่งกำลังไหลเข้ามา อาจจะเป็นส่วนลดที่ไม่คาดคิด การมีคนเลี้ยงกาแฟ การเจอเงินในกระเป๋ากางเกงตัวเก่า หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน ให้เรารับรู้และกล่าวขอบคุณในใจ เห็นไหม มันได้ผลจริง ๆ
ทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ เรากำลังตอกย้ำ และทำให้โครงข่ายประสาทใหม่ของจิตเศรษฐีแข็งแรงขึ้น หนาแน่นขึ้น จนกลายเป็นเส้นทางหลักที่สมองเลือกใช้โดยอัตโนมัติ เส้นทางทั้งหมดนี้คือการเดินทางจากภายในสู่ภายนอก มันไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ การเปลี่ยนตัวตนในระดับพลังงาน เมื่อภายในของเราเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทเป็นตัวตนใหม่ของเรา ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกของเศรษฐี ไม่ใช่เศรษฐีที่เงิน แต่เป็นเศรษฐีแห่งความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ในทุกมิติของชีวิต บทสรุป แล้วแล้ว การเดินทางของเราตลอดทั้ง ห้า บท ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้ร่วมกันเดินทางจากจุดที่อาจเคยรู้สึกติดขัด สู่การตระหนักรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใน พลังในการเป็นสถาปนิก ผู้เขียนพิมพ์เขียวแห่งชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ เราได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับจักรวาล สื่อสารกับจิตใต้สำนึก และที่สำคัญที่สุด คือการกลับมารักและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ขอขอบคุณพลังงานดีๆ จากทุกคนที่ได้ร่วมเดินทาง ได้เปิดใจเรียนรู้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยกันจนถึงบทสุดท้ายนี้นะคะ โปรดจำไว้เสมอว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นขึ้นนับจากวินาทีนี้ ในทุกการกระทำและในทุกการเลือกที่จะเป็นตัวตนใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ